ข้าง ได้ยกแล้วก็โอ้โห1-0ครับ นิ่งๆเลยครับ มองหน้ากันเลยครับเตะตรงประตู
เป้โดนเอกชัยฟิลิเป้เปิดเข้ามาข้างในมงเซ็ตลูกนี้ได้ยิงแล้วครับล็อกเข้าซ้ายแล้วโอดหลบมาสองแล้วโอ้โหลูกนี้หลบสองแล้วยิงครับได้อีกลูกหนึ่งเป็น 5-0 ไปแล้ว
มุดเข้าไปจนได้ครับ สกอร์ไปไกลเลยครับ5-0ครับ ตัวใหญ่แต่ว่าลูกนี้นี่เห็นสเต็ปคล่องของเขามากเลยนะครับหลบนพพลหลบชุมพลแล้วก็ยิงลูกนี้ โอ้ นี่ครับดูเตะเกี่ยวบอลครับขวาซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้
แล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหอ้าวหายไปเลยครับ
1-1ไปเลยความพยายามของจอห์นบัตโจตลอดเกมสำลิดผลแล้วอ้าวนี่ยังไงฮะ
โอ้โห
แม่ ลีลาเหลือร้ายครับจอห์นบัตโจ
ตอนนี้ครับ ไกลจากนอกกรอบเขตโทษด้วยขวาแล้วบอลเบียดเสาแรกเข้าไปเลยครับ
อาลิสนี่ได้แค่มองครับยิงลูกนี้สมบูรณ์แบบครับ บอลมันเหมือนจะโค้งออกแล้วมันส่ายเข้ามันเข้ากรอบเฉยเลยครับ
ใช่ครับอิสวานเองเนี่ยขาตายครับ
ขึ้นมาแบบนี้แล้วปาดเข้ามาดาเล่จับ เข้าขวาซ้ายปัดเอ้าไปติดกันเองครับมีเซฟแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับ 3-1 ครับโอ้โหวิลเลียมพอป โอ้ยิงลูกนี้ ผมติดเลยครับ 3-1 แล้วครับ นี่ครับมา แล้วนี่ดาเล่เนี่ย ยกมือฉีกออกมาด้านนอกครับ ย้อนนิดนึงแต่ว่าเขายังแต่งได้ครับยิงไปโดนพวกเดียวกันแต่ว่าโอ้ซัดดีเหลือเกินครับ วิลเลียมป๊อป ยากนะครับ ทองมาชนะที่นี่ครั้งเดียวนะครับในการ
ได้จริงลูกนี้อ้าวแล้วเข้าไปเลยครับ2-1ครับ ชุติพลทองแท้ครับอูกดด้วยซ้ายครับยิงไกล30 หลาครับ พีดีประจวบครับคือไม่มีใครไปขวางนะครับตรงนั้นนี่ก็เข้าเหลี่ยมซ้ายพอดีครับได้ปั่นแบบถนัดทันนี่เลยนะครับ พลาดกันเองครับเกมรับของนครราชสีมาครับ ครึ่งหลังพีทีตำแหน่งพลาดเยอะนะครับ เนี่ยดูครับสเต็ปเท้าจังหวะหนึ่งแล้วก็หามุมนะครับก่อนจะปั่น
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์สุด exclusive เกี่ยวกับฟุตบอลที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน รับรองว่ามันฮาทุกคลิปแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube ช้างศึก มากดกันเยอะๆนะครับ